ได้รับราชการบ่
ตอนนี้ยังรับราชการอยู่ครับ
เป็นนี่ยัง
เป็นทหาร
โอ้เป็นทหาร
พี่หมอนมาคนแอนใส่เครื่องแบบได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้พี่หมอนจีบยามอยู่ตอนนี้ จีบรปภอยู่
เนี่ย
ดีเมื่อจีบพระปะที่นี่
โอ้ยอย่ามา
มักใช่เลย
บ่เป็นหยังแต่ว่าพี่หมอนเพิ่นมีคนจองแล้ว
ผู้ใดเหรอลูก
พ่อใหญ่เพียว
บอกฮะ
พ่อใหญ่เพียว
พ่อใหญ่เพียวใจ
และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย อุ๋งอิ๋งไม่เคยโกหกใคร
อุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ค่ะ
รู้จริง
รู้จริงพูดจริง
รู้จริง
พี่กับน้องก็รับกันไปรับไหม
พ่อโจ้ขึ้นมาเด้อ
รับเลยจ้ารับเลย
ยังบ่ทันได้ห้องอยู่
พ่อโจ้ขึ้นมาหลังไปที่เด้อบ่ขึ้นมาล่ะรับเลยเด้อนี่เด้อ
มันก็พอกับพ่อเนาะเรื่องผู้สาวผู้ใส่พ่อเบาได้ก็เบาเด้อ
บอกไผลูก
ไปมองเด็กก็เอาผู้นั้น
บอกไผลูก
เปลี่ยนในคนละมือสองมือสองมือก็เปลี่ยนเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนไป20
บอกใคร
คนอยู่
เออนะ
พ่อสกอนในอาบเดียวหัวใจเฮ็ดงาน
มึงออกรถมาเพื่ออะไร มึงออกรถมาเพื่ออะไร รถไฟฟ้าเนี่ย
มักขี่ไปเหตุงานนี่แหละครับผม
ชี้ไปเห็นงาน
ครับ
พวกอื่นเขาอันคนอื่นเขาหลับเขานอนเบิด ยากแต่น้ำหมอหาชาร์จแบต
พ่อหูบอกว่าเราออกรถมาเฮ็ดหยัง
นี่เราพ่อกำลังถามอยู่นี่
เราออกรถมาครับ
ฮับหยังลูกบอกเลยลูก บอกเลยลูกขนาดพ่อยังไม่รู้บอกเลย รถแก้ไหบ่ รถแก้ไหบ่ รถแก้ไหไปใส่
ฮะ รถ ไปรีสอร์ท
เห็นพ่อกวาดมันก็คือแม่ยกพ่อ
รายการแสดง
พ่อเคยมาแล้ว
ก็สร้างละสิบอก
จบกัน จบกันซ้ำมาบอกนี่บ่บอกซะดีกว่า
โลกต้องรู้ค่ะ
ซ้ำมาบอกงานนี้ งานเข้าพ่อโจ
มันหยิบน้ำให้กะผู้หนึงกินเขาวป้อนเขากับผู้หนึงซักผ้าให้กับผู้หนึงไปร้องเพลงกับผู้หนึง
ครับ เอาละลูก
ไปนั่งกับผู้หนึง
บอกอยู่นี่คือพอแล้วป่วยนี่ละ
แล้วที่ไปญี่ปุ่นน่ะพ่อน้องโทรหาผู้ใดอีกผู้หนึง
ปิดรายการนะลูก
โอ้ยคือเอาว่าไปญี่ปุ่น
เออ
หาหลานั่งไว้ไหมคนกับบักหลายหลานกันน้อยๆซะล่ะคนกับแห้งแย้มาหาหลานพุ่นจะว่าไปอยู่ไหนพี่ผมว่าติดไอ้ที่ผู้บ่าวอยู่พุ่นแล้วพอนิกกี้แล้วมานั่งอันตันเข้าเจ้าไว้
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำชั่วโมงหนึ่ง
ปาด
เราจะพ้นลูกของเนี่ย แต่ว่าอันน้ำไอ้นี่มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
นี่กันคนนั้นให้นะที่จะมาถ่ายรูปกับคุณ
รู้อยู่ว่าเขาจะมาถ่ายรูป แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ทำอะไรหนู แกบอกว่าแม่แกบอกว่าถ้าจะถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งต้องหอมแก้มก่อน
คุณพีทโดนเผาครับ
ขนาดญี่ปุ่นนะ ถ้าไป
ยุโรป
ด้วยกันไม่เผาเป็นไฟไหม้ให้รู้ไม่ได้แล้ว
เออ
ตายไฟไหม้แล้ว
ปากบ่ออกเลย บ่กล้าเถียง
บ่กล้าเถียงเลย เรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงใช่ไหม
บ่เหลือหยังแล้วเลย แม่ฮะ เขาเอาตังค์มาให้ กลับไปถึงโรงแรม เอ้ย ตังค์ไปไหนวะ อ๋อ ไปเลี้ยงผู้ชายคนนั้น ผู้ชายบอกว่าอยากกินเครื่องดื่ม
เออ
ตอนนี้นะ
กระจกปุ๊บปั๊บโลดเด้
เออ
จะบอกให้ว่า ตังค์นั้นมีเยอะ ให้ผู้ชายให้ได้ แต่ตัวเองมันอดกิน
ที่เขาบอกใช่ไหม
สโลแกน สโลแกน
เดินเข้ามา เดินเข้ามาเด้อจ้าเด้อ
ขายหยังเนาะ
ของคือใสแท้
ขายหยังจ้า ขายหัวใจจ้า
มี 15 โปรแม็กซ์เนี่ย
บริจาคหัวใจเราล่าสุด
พ่อชิตา
มันต้องเลื่อนอันนี้ขึ้นนะ
พ่ออมตะป๊าป๊า
เออ ป๊าป๊า
อมตะ
อมตะป๊าป๊า
อมตะป๊าป๊า
ป๊าป๊าคิดถึงหนูไหมอ่ะ
ตายบ่
คิดถึงกันนะ
หลายช่องได้ลูก
ป๊าป๊าเหนื่อยไหม มาเดี๋ยวหนูนวดให้
เออ พ่ออาทิตย์ถึงกับไปไม่เป็น
ถูกแชร์แล้วเจ้า
อาทิตย์
ขอบคุณครับ รักเธอนะที่รัก จุ๊บจุ๊บ เจอกันพรุ่งนี้ ภาษาอังกฤษอีกแล้วพ่อ พ่อพี่ว่ามี
งามหลาย
พ่อห้ามเพิ่นเลยเดี๋ยวว่าบ่ให้มีแฟน ต้องโสดเท่านั้น ในพ่อโจ
ที่รักจุ๊บ เจอกันนะวันนี้
ค่ะ ดิวเรียบร้อย
ขอบคุณมากพี่หมอน
ได้กี่แผง
พี่หมอน
ฝากหน่อยเด้อ
พี่หมอน
สั่งสาม
เลขเด็ดเนาะ
ไม่บอก ฮะ พี่วัดหรืออีหมืบ พี่วัด
พี่วัด พี่ผู้บ่าวเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะที่รัก
แล้วรอรันบนเวทีนะเราเนาะ
รักตัวเองนะจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมโอนเงินให้เขาด้วยนะ
โอ้
ที่เบิร์ดสำคัญมันคือ
เออ แบบมันอยู่ตรงนี้แหละ
เจอใจร้านนี้
ที่พูดมาไม่เชื่อเลยนะ แต่แบบพ่อจะบอกว่าโอนเงินให้หน่อยไม่เชื่อเลย
มันเข้าข่ายเลยนะ มันเข้าข่ายเลยนะ
โอ้โห
หล่าจับโทรศัพท์พ่อกานต์ชัยนอนได้เห็นทุกเทื่อเลยเด้
สิมีแชทน้อยๆ ตลอดเล่นบ่ แชทสีหยังลูก
บ่ฮู้
สีชมพูบ่
เป็นผู้ชายทักมา แต่ว่าเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
เอาก็รุ่นประมาณ 20
โอ้ ประมาณนี้เลยติ
ประมาณ 20 ลูกฮอดอายุ
ก็เบิ่งโปรไฟล์บ่ลูก เบิ่งโปรไฟล์ติ
บ่
โปรไฟล์มีผมบ่ลูก
เดี๋ยวๆ เขาว่า ฮะ
โปรไฟล์มีผมบ่
โกนหัว
กระเทินกระถามเราอยู่วัดใดโลดแล้ว เออ กระเทินก็ว่าอยู่วัดใดโลดมันแล้ว
บ่ อยู่อันนั้นแหม โกนหัว
โอ้
โกนคิ้ว
คนที่ทักมาเนี่ยบ่มีผม
บ่มีผม
เมื่อวานเนี่ยเป๊ะ อาจารย์มอดหัวสักว่าซั่น
บ่ถึงได้นั่น
ไปมัน โอ้ย กินนมเข้าไปแล้วคือสิขี้วะ
น้อย
ไปเข้าไปห้องน้ำแปะ
พี่น้องบ่ต้องคิดเป็นอื่นไกลครับ นี่แหละอุ๋งอิ๋งนะครับ
มึงด่าพ่อกานต์ชัย เอือ ตาย ตายแท้ พ่อกานต์ชัยอะ ที่รัก
โชคช่วย
ซื้อแล้วจ้า
นี่ยัง ไม่มี ไม่มี
ที่รักแม่
ที่รัก
กินข้าวด้วยนะ
ผู้ใด
คิดถึง เขาไป เขากำลังไปอุดร
ชื่อหยังอุ๋งอิ๋ง
โอ้ แฟนเก่า
เบอร์
กินเด็กและอมตะ
เอ้า ก็ยังดีอยู่สู นิสัยเนาะ
ความลับแตก
พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดเบิ่งคลิปโอเค
เห็นบ่ลูก เห็นบ่
บ่มีเว้ย เครื่องนี้บ่มีคลิป เครื่องนี้นะพี่
อุ๋งอิ๋งถ้าหยิบปิดเครื่องแล้ว
ใส่ ลบก่อน
อุ้ย ลบก่อน ไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง เอา
กินเด็ก
เอาไปเบิ่งนำแน่
อมตะ ทุกคนเลย
ตาย โอ้ย มันแต่โดนแล้ว แต่หลายปีแล้ว มันเดือด บ่ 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 มันจับ
พ่อกานต์ชัยถูกเปิดเผยความลับ
พ่อเอก พ่อกานต์ชัยคือเป็นจังซี่ พ่อกานต์ชัยคือโซถิ่มบ่
พ่อก็เป็นสิลูกโซถิ่มแล้ว
มีฮอตคลิปอยู่เลย
โอ้ย
ไอ้ย้อนพ่อเอกว่า แล้วนอนอันก็พ่อเอกเนาะ พ่อเอกเห็นไปหัน เห็นแต่เราเลื่อนเบิ่งเขาเจ้าโซกะ
เออ
อ้าว พ่อกานต์ชัยหน้าแดงเหมือนพุ้นน่ะลูก
บ่แม่นให้ตากแดด
ปานใดสิเอาไปโตไปโตจักเทื่อ
บ่ จะเอาไปหยัง พุ่น ให้แองจี้เอาพุ่น
พิมพ์ไป ไปขอความถึงเลยว่ากำลังพิมพ์ มัน อันข้อความมันก็บอกว่า คิดฮอดครับ
เออ
บ่แม่นแล้ว อันนี้บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว ว่าแล้ว
เริ่มแต่งแล้ว
เอา เปิดบ้างไหมก็ได้
เออ เอามาเปิดเบิ่ง
อ๋อ อย่า
มาเปิด
อย่ามาใส่ร้าย
เปิดเลย
บ่
นี่คือสิเป็นความจริง
บ่เป็นความจริงดอก ข่อยคนโสด
อุ๋งอิ๋งบ่ตั๋วไผเด้อ
นี่บ่ นี่
แม่น
เบิ่งหน้าคนบ่ตั๋วแน่นั่น คือน่ะ